สวัสดีครับผมชื่อสยามลาสุวรรณครับอาชีพส่งน้ำแข็งครับอันนี้ดากอนไอปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ
ณัฐจักรทองกัดนะครับ อยู่ชลบุรีทำกิจการตอนนี้เปิดปั๊มแก๊ส แอล พี จี ครับ car care car detailing ครับ
ผมบ๊วยครับใช้อีซูซุดากอนอยู่ครับที่บ้านทำอาชีพเปิดร้านขายข้าวแกงอยู่ครับผมอยู่สมุทรปราการครับ
ผมชื่ออาร์มครับใช้อีซูซุดากอนสี่ประตู อาชีพขายผักอยู่ตลาดเกาะโพครับ
ช่างโลแปดริ้วใช้อีซูซุดากอนอาชีพ remap อยู่แปดริ้วครับ
ขับดีมากครับแต่งสวยงามแต่งแล้วมันมันน่ามองมองไม่เบื่อครับรถขับไปไหนตอนไหนก็ไปได้ครับชอบมากครับอีซูซุ
ถ้าพูดถึงครอบครัวผมเนี่ยใช้อีซูซุมาตลอดตั้งแต่ เค บี มา ที เอฟ อาร์ ยันดากอน ทุกคนแต่งรถชอบอยู่แล้ว ผู้ชายแต่งรถอีซูซุมีความหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นใน body นี้กระจังหน้ามีหลายแบบมากครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าตัวนี้ กระจังหน้าตัวอเมริกากระจังหน้าตัวญี่ปุ่น มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเราเลือกแต่งเขาได้ในแบบที่เป็นตัวของเราเอง
ที่แรกพ่อให้เลือก ดีแม็ก กับดากอนผมเลือกที่จะใช้ดากอนครับเพราะผมชอบ
สมัยก่อนเขาจะนิยมรถแค่ค่อนข้างจะเป็นรถที่หายาก เพราะว่าภาษีมันค่อนข้างจะแพง เลยคิดว่าจะเอามาแต่งให้คนมองดูแบบแปลกอะไรเงี้ย แล้วก็เลยได้ได้รับความนิยม พอได้รับความนิยมก็รู้สึกดีใจครับผม
คือเป็นรถที่บ้านแล้วพอดีป้าทำมะม่วงที่หาดใหญ่เราก็ให้ผมก็ต้อง ขับเอาไปหาดใหญ่ทุกๆปี จนเริ่มแข่งรถแล้วเขาวางเครื่องกันผมก็วางตามอะไรประมาณไปรอเพื่อนให้ remap ให้จนเขาแบบไม่ทำให้ช้าลำเงี้ยแล้วผมก็เริ่มทำเองแล้วก็รับทำเลย
รถน่าใช้มากครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ของอีซูซุน่าใช้มากครับขับดีครับกำลังดีช่วงล่างดี ขับไกลๆขับดีมาก
เครื่องทนครับ ประหยัดน้ำมัน และเขาไม่เคยงอแง
ทนประหยัด
อีซูซุครับเป็นรถที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ ประหยัดน้ำมันครับ ดีไซน์ค่อนข้างจะนำเทรนครับผม
ชอบในสไตล์ของมันเครื่องยนต์ครับ ด้วยเครื่อง ดีแม็ก มั้งครับ
อย่างคันนี้ครับทริปที่เดินทางไกลสุดคือจากชลบุรีไปถึง จังหวัดแม่ฮ่องสอนฉันโตมากับอีซูซุ และแบรนด์นี้ มันไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่าพาเราแบบว่าเสียข้างทางนะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่แข่งก็สนามพนมเทสติ้ง ก็ ที่หนึ่งสองสามประมาณนี้
มีงานโทฟุยะที่มาจัดที่ตลาดนินจาครับผมเราก็ไม่เคยหวังว่าจะได้มีโอกาสพอดีมีตากล้องจากหนังสือนิตยสารญี่ปุ่นนะ เขาถ่ายรูปแล้วไปลงหนังสือเล่มนั้นก็จะมีแต่ภาษาญี่ปุ่นเราก็อ่านไม่ออกแต่เราก็ดีใจครับ
มีออกทริปออกอะไรบ้างครับจัดกลุ่ม meeting สังสรรค์ตามงานอะไรเงี้ยครับ ตามอ่างศิลาผมก็มาบ่อยครับใกล้ๆแถวนี้ครับก็ดีมากเลยครับสนุกมีความสุขมากกับรถรุ่นนี้ครับ
ก็ผมใช้คันนี้มาประมาณน่าจะ สิบสาม ปีนี้ครับ ใช้ต่อจากคุณพ่อครับผม คือทำอาชีพค้าขายเปิดร้านอาหารครับ ก็รถคันนี้ก็ใช้ทุกวันในชีวิตประจำวันครับผม เช้าตีห้าครึ่งผมต้องไปตลาดกลับมาก็เอากับข้าวเข้าโรงงานด้วยครับ แล้วก็ตกตอนบ่ายก็ต้องไปส่งแกงที่ตลาดอีกตลาดหนึ่งครับ เมื่อก่อนก็ซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์ด้วย ใช้คันนี้ทุกมอเตอร์ไซค์เพื่อไปซื้อด้วย ไปรับด้วยไปขายด้วยครับผม
ผมชอบมากครับอีซูซุมีคนมาขอถ่ายรูปแล้วมีคนขอซื้อด้วยครับถึงเก่าคนก็คนก็ขอซื้อแพงว่ารถมันสวยครับ
ผมว่ารถอีซูซุมันมี story ของมันครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอย่างผมเนี่ยผ่านมาเนี่ย หลาย gen แล้วนะที่สำคัญเลย เครื่องทนครับประหยัดน้ำมันและเขาไม่เคยงอแง
เป็นรถตลาดนะครับพี่มันอะไหล่ก็หาง่ายซ่อมแซมง่ายครับดูแลรักษาไม่มากครับผมก็เข้าที่ไหนรถมีปัญหาที่ไหนก็สามารถซ่อมได้หมดครับ
ก็ คนที่ใช้รถอีซูซุนะอย่างแรกดีไซน์โฉบเฉี่ยว สองประหยัด ส่วนส่วนมากจะได้ยินเพราะแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ที่จะตั้งแต่ปู่พ่อและลูกครับผม อย่างตระกูลผมที่จะเรียกเครื่องยนต์ว่า direct injection จะเป็น อีซูซุเจ้าแรกเลยที่มีการเซตเซตเทอร์โบมาคือ Dragon Eye เป็นรุ่นแรกครับซื้อเถอะครับ ถ้าไม่ซื้อก็จะมาคุยแบบนี้ไม่ได้
อึดถึกทนครับ
แล้วมาเจอกัน
ห้าตุลานี้
สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ที่อีซูซุฮั่วเชียงจั่น
แล้ว
แล้วเจอ
แล้วเจอ
เจอ
กัน
กัน
กัน